เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น killer ของเจ้า John Doe กัน John Doe อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ดีดี John Doe บอกเลยวันนี้เนี่ยจะมันน่าดูอะได้เวลาออกล่าแล้วเป็นยังไงไปดูกัน Let's go โอ้ยในที่สุดเราก็ได้เป็นมิสเตอร์ John Doe แล้วอะได้เวลาออกไล่ล่ามาไหนดูสิไอ้พวกมนุษย์มันอยู่ที่ไหนกันอันดับแรกวางกับดักก่อนเลยนี่อยู่ในร่องนี้มันมืดไม่มีใครเห็นอยู่แล้วอ่าโอเควางไปแล้ว step แรกอันดับ step ที่สองสแกนอ้าวมีคนอยู่ด้านหน้าเรางั้นก็ไล่คนนี้เลยละกันนะขออนุญาตไล่ล่าเลยละกันอุ้ยเจ้าเกเดอเกเดอเกเดอเอางงดีมาไงโอ้โดนชนเอาชนไม่โดนด้วยชนไม่โดนเหรอชนไม่โดนเหรอชนไม่โดนเหรอไอคลิปที่แล้วผมก็เพิ่งเล่นเกตไปนี่ไงโดนไปเอานี่ไง first blood โอ้โหเปิดมาเก็บได้เลยอ่ะทำไมคนนี้เขาเขาปล่อยให้ผมล่าง่ายจังเฮ้ยอ่าอยู่ด้านหน้าโอ้โห หลายคนเลยแป๊บนึงจะยิงฆ่าเหรอเนี่ยเจอหนามไปปุ้มไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลยไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตล่าล่าเชนก่อนละกันเชนแกโดนแน่ อะไรทอยเหรียญเหรอทอยเหรียญเหรอทอยโชคเหรอโชคดีไหมทำไมฟันไม่โดน hitbox หล่อเท่อีกแล้ว hitbox หล่อเท่เอาเดียจับได้แล้วเอ้ย first blood เลยเหรอเอ้าโดนทีเดียวตายเลย ฮะเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแป๊บนึงขออนุญาตวางกับดักก่อนเลยรู้จักเปล่า John Doe ร้อยล้านอ่ะเอาเอาเอาอยู่ดีๆไม่เป็นอยู่ดีๆไม่เป็นอยู่ดีๆก็อยากมีเอออยากร่วมอยากร่วมเอาฟันไม่โดนแป๊บหนึ่งอ่ะ stamina เต็มละอะไรคือเมื่อกี้เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนจะโดนล่าแล้วแล้วตัวเองอยากเป็นฮีโร่เหรออยากเป็นฮีโร่โอ้โดน stun ด้วย stun กี่วิโอเค stun แป๊บเดียวไม่นานมากแล้วไป ถ้าเชนมันสุ่มได้ stun ห้านี่โคตรสุดยอดเลยโอ้ยโดน stun อีกแล้วขยันช่วยเพื่อนจังเลยงั้นเอานายก่อนแล้วกันมานี่ skin default โอ้ยฟันไม่โดนอ่าติดติดพิษติดพิษอืมทำไมไม่โดนเลยวะ hitbox สุดเอฟเฟกต์เอ้ยไม่โดนได้ไง อันนี้ต้องโดนแล้วอันนี้ต้องโดนแล้วจริงๆโอเค ขออีกทีนึงขออีกทีนึงนี่ไงอ่ะแล้วก็ combo ด้วยหนามไปปล่อยเลย ปุ้มไม่โดนเอ้ยโดนโดนอู้โดนสองคนเลยสามปะ สองสามคนนี่แหละอุ้ยโดนเยอะโดนเยอะ อ้าวว่าไงจ้าอยู่นี่หรออยู่นี่หรอไปไหนจะไปไหนฮะมิสเตอร์เชนเชนล่างเขียวเชนล่างเขียวหรอเชนล่างเขียวหรอนี่ไงเอาติดพิษไปติดพิษโอ้ย โดน stun นี่ไปไหนตูจะฆ่ามึงนี่ไงอยากจำซอยจูมนุษย์แซ่บๆนี่ไงจับทิม ดึงกระชากไส้โอเคเรียบร้อยอีกสามนาทีโอ้ตานี้เวลาเหลือเฟือเลยตรงนี้กับดักผมมีใครนี่ยังยังไม่มีใครโดนเหรองั้นก็วางใหม่แล้วกันเออมันต้องมีคนโดนแล้วสิ เอ้าแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะเอาไปเกมนี้มันไวจังเลย แป๊บนึงนะฮะ จะไม่ไปไหนจริงๆเหรอเพื่อน อี ไม่โดน อะไรคิดว่าเป็นล่องหนแล้วไม่เห็นเหรออ้าวโดนโดนพิษอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิอย่างนี้เห็นง่ายเลยอย่างนี้เห็นง่ายเลยขออนุญาตตบอีกรอบนี่ไงยังไม่ตายเลือดเยอะจัง เลือดเยอะเหรอโอ้โหเป็นหินพอดีเป็นหินเนาะอืมวางซับเผื่อเขาจะเดินเดินมาชนเล่นแต่เขาคงเดินไม่ชนเล่นจะดีไปไหนเจ้านูบวางหนามดัก ปุ้มเอ้าโดนปะไม่โดน ทำไมไม่โดนนะ เอ้าอยู่ไหนแล้วอ่ะเอ้าหายซวย สแกนหาก่อนสแกนหาก่อนเขาไปไหนละ อุ้ยเขาไปนู่นแล้วสามสิบวิสุดท้ายจะปล่อยให้เขารอดไม่ได้เจ้านูบมานี่มานี่นี่ไงอีจ้าเรียบร้อยจบ โอเค <laughs> แม่บอกเลยเกมเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้ <laughs> เรื่อง hitbox นี่ผมตีพลาดไม่โดนเลยผมยังงง hitbox เกมนี้อยู่นิดหน่อยนะมันต้องเข้าใกล้มากๆถึงจะตีโดนแต่เปิดมาก็สวยนะเปิดมาก็เก็บได้ละเก็บเปิดมาก็ได้ first win มาละก็สวยรอดูเกมต่อไปกันดีกว่า Mister John Doe แล้วเราก็ได้เป็นอีกรอบแล้วไง ได้เวลาไก่ละ John Doe จงเจริญคุณไหนอยู่ไหนไอ้พวกเซอร์โดนฉันเล่นแน่สแกน map ก่อนเลย hack map โออยู่ตรงนั้นสองคนเหรอเราต้องเป็นวัยรุ่น FiveM เหรอเอ้ยไม่ใช่วัยรุ่น snipe ดีไอปล่อยคลื่นไม่โดนอ่ะไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาดีดีแปะเลยอ้าวอีเลสเอเลสเออ no ไม่ no friendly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  เฮ้ยไม่ไม่ ตานี้มาเพื่อเชือดอย่างเดียวอ่ะตานี้มาเพื่อเชือดอ่ะ ดีไป ดีไปอะไรทำอะไรเพื่อนนายทำอะไรนายทำอะไร no เอเลียสเอเลียสเขาไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างบนอยู่นั่นไงเขาอยู่ข้างบนนั้นไปไหนเอเลียสเราขอโทษแต่แต่เราติดเชื้อเพื่อนอ่าเราไม่ตั้งใจอยากฆ่านายเลยนะลาก่อน <laughs> bye bye โอ้ยอย่างนี้ต้องวางกับดักก่อนเลยอีอีเออบีบนี่ไงเรียบร้อยเสร็จละอ้อยอยู่ไหนกันไอ้พวกสไวโวโอ้ยดีไอ้ปั่นไฟกันอยู่เออปั่นไฟกันอยู่ปั่นไฟกันอยู่ใช้ดาบฟันดีอาร์เรียบร้อยมิสนี่ไงตบหัวกระบาลไปทีตบอีกทีตบเลยเชือดสดนี่ไงคอขาดไปโอ้ยศูนย์ศูนย์เจ็ดหวัดดีเพื่อนศูนย์ศูนย์เจ็ดร่างจริงหรือร่างปลอมเรามาดูกันน่ะ เรามาดูกันน่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะคิดว่าหนีพ้นเหรอคิดว่าหนีพ้นเหรอหนีพ้นเอ้ยตัวจริงอยู่นู่นเปล่าวะอ้าวตัวจริงอยู่นู่นดีนะเห็นก่อนไปไหนมันนี่ มันนี่ตัวจริงหายไปแล้วอ่ะสแกนก่อนอ๋อนี่ไงตัวจริงอยู่นี่อะไรว้าบอว้าโบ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 คิดว่าคิดว่าเนียนมากเหรอโอ้ยมานาหมดงั้นก็เอาคืนนี้ไปก่อนแล้วกันเอาคืนนี้ไป ไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลยอ่ะไม่เป็นไร ไอ้พวกสไวโวแกอยู่นั่นใช่ไหมฉันเห็นแกแล้วไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดฉันจะปราบแกก่อนเลยคนแรกอะไปไหนแล้ววะเอ้ยเอ้ยเสียงเท้าอยู่นี่เสียงเท้าอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเอ้ยมันล่องหนอยู่มันล่องหนอยู่นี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 ่เจอแล้วโอ้ยไม่โดนมานาหมดพอดี stamina หมดรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะจ๊ะเพื่อนรอแป๊บนึงใกล้ถึงตัวแล้วใกล้ถึงตัวแล้วโอ้โห mana หมดก่อน stamina หมดเฮ้ยวิ่งไล่วิ่งไล่โอ้ยนี่ไงเชือดทิมอืมกระชากไส้โอ้อร่อยฮะ อร่อยได้ไงวะเฮ้ยมีสองคนอยู่ตรงนั้นงั้นระวังกับดักตรงนี้ก่อนเลยอ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะกระทืบกระทืบกระทืบเรียบร้อยมีคนอยู่ข้างบนไปล่าเขาต่อไหนใครอยู่ข้างบนนั้นจ๊ะอยู่ดีหรือเปล่าเอ่ยเอาหายไปแล้วอ่ะโอ้ยเฮ้ยมนุษย์หายตัวตัวละครใหม่ Invisible Guy หายไปไหนวะเนี่ยเอาหายจริงหาไม่เจอเลย อยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ข้างบนสามตัวเลยเหรอโอ้ยอยู่สามคนเลยแป๊บนึงกระทืบก่อนอ่าอ่าอะไรอะไรไม่ได้วิ่งใส่ ไม่ได้วิ่งใส่ no นะอ๋องั้นเก็บ noob ก่อนเลย เก็บ noob ก่อนเลย เอา noob ตัวกับดักนั่นน่ะเรียบร้อยติดเชื้อ ติดเชื้อบาโลบาน่า ยิ่งกว่าโคโรนามานี่เฮ้ยติด hack แล้ว ติด hack แล้วหนึ่งเลยจ้าเรียบร้อย โอเค เอาใครก่อนดี เอเลียสแล้วกัน เอเลียส เอเลียสนายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วหนึ่งวางกับดักอีกรอบก่อนอีไอ้ไอ้เนี่ยวัยรุ่นนักเลงอ่ะวัยรุ่นคีย์บอร์ดต้องกระทืบเท้าก่อนโอเค ไปไหนเพื่อนเราขึ้นมาแล้วเนาะเราขึ้นมาแล้วเนาะเอาหายไปไหนวะ <laughs> หายโคตรเร็วเลย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เจอแล้วจ้านายอยู่นั่นเองเหรอ นายอยู่นี่เองเหรอเอเรียสไปไหนจ้า ไปไหนจ้าแม่สาวน้อยแม่สาวตรงไหนว่ามันเป็นผู้ชายนี่กระทืบเท้าก่อนเลยอะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่โดนล็อกหลบไปดี เอเลียสเอเลียสนายจะอยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอหนีไปเพื่อนเราติดเชื้อ เราติดเชื้อเพื่อนหนีไปหนีไปไปไหนไปไหนมานี่มาให้ฆ่าซะโดยดีสองบุคลิกจัด <laughs> ไปไหนจริงๆฉันก็ไม่อยากฆ่านายหรอกนะแต่นายทำตัวหน้าฆ่าเองต้องตายแล้ว มานี่โอ้ยนี่ไงโอ้โหโยนพิซซ่าให้เพื่อนก่อนตายอ่ะ <coughs> Last player standing จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เจ้าเชลเลสกายเชลเลสกายนายโดนแล้วโอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนเฉยเลยอ่ะไม่โดนเฉยเลยอ่ะมาดีสิ มาให้ต่อยซะโดยดี มาให้ต่อยซะโดยดีเฮ้ยจ้วงไม่โดนโอ้โหคนสุดท้ายมักจะตีไม่โดนเฮ้ยจ้วงไม่โดนอะไรฟันก็ไม่โดนฟันไม่โดนฟันไม่โดนวิ่งไล่จับต่อโอ้ยมานาหมดพักหายใจก่อนหายใจเข้าหายใจออกโอเคถึงตัวแล้วไปไหนเชลเลสกายมาให้ฉันแตะตัวนายซะโดยดีขอแตะตัวหน่อยขอแตะตัวหน่อยขอแตะตัวหน่อยไปไหนจ๊ะไปไหนเราฟันสดอย่างเดียวเราไม่ใช้ skill นี่ไงฟันสดฟันสด ฟันสดไม่โดนฟันสดไม่โดนได้ไงจู้เหรอโอ้โหไม่โดนจริง ไม่โดนจริงแป๊บนึงหายใจเข้าหายใจออก ไปไหนเชลเลสกายเอ้ยยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้ายจ้วงเอายังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอบีบคอนี่ไงเรียบร้อยจีจี <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนั่นคือใครอ่ะ เราเป็นอะไรวะ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยกับตัวเองมาแล้วก็เป็นเกมที่สามที่เราได้เล่นเป็น John Doe อีกครั้งรอบนี้ขอลากหัวคมเลยนะเดี๋ยวนะผิดตัวเปล่าเว้ยน่าจะผิด อุ้ยมีเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้เหรอได้เวลาแคมป์นี่ไงเราเหยียบกับดักตรงนี้เลยอ่ะไม่ให้ปั่นง่ายๆหรอกนะนี่ไงเรียบร้อยคุมหมดไหนสแกนหน่อยสิมีเอ้ยนี่ไงเฮ้ยเปิดมาเจอเชนเหรอเขาเล่นวิ่งไล่จับกับนายหน่อยละกันมาเรามาเล่นสนุกกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะดีอะจ้วงไปหนึ่งฮิตอ่ะมานาใกล้หมดมานาใกล้หมดชัวร์ตรงนี้นี่อะจ้วงมั่วโอ้ยโดนตันโอ้โหสารพัดโอ้โหโดนทุกอย่างแล้วเราโดนทุกอย่างไงแต่เราไม่สนเราไล่เช็ดเช็ดคนเดียวเราไล่คนเดิมไงเราไม่เปลี่ยนเป้าหมายอ่ะเราไล่คนนี้คนเดียวนี่อ่ะเราจ้วงอีกทีจ้วงโดนผีอีกคนด้วยดีไงแล้วก็ first blood ไปอะไรจี I get to go I get to go ได้เลยเพื่อนอย่าเพิ่งไปอ่าส่งนายกลับบ้านแล้วโอเคเรียบร้อยส่งเพื่อนกลับละเฮ้ยตรงนี้น่าวางกับดักอะวางก่อนที่จุกชั้นยอดใช่ไหมดีไงกระทืบเลยตรงนั้นอยู่ไหนกันอะโอ้คนเต็มเลยเฮ้ยเพื่อนขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจปล่อยหนาวหนีไปหนีไป อุ้ยโดนด้วยใครโดนใครไม่รู้อ่ะโดนคนนี้แน่เลยเอ้ยตบแปะชาร์จเฮ้ยตบแปะชาร์จอุ้ยบล็อกซวยแล้วเขามีหมัดเขามีหมัด เขามีหมัดเราไม่กลัวเราวิ่งใส่อย่างเดียวเฮ้ยตบแปะชาร์จตบแปะชาร์จอุ้ยเพื่อนชนต่อยไหมต่อยไหมต่อยไหมไม่โดนเราตีไม่โดนเราตีไม่โดนเราตีไม่โดนโอ้โห ไล่ใครดีตานี้ไม่มี support โอเคตานี้โอ้ยโดนตันเลยแม่มเชลเลตกายเดี๋ยวต่อไปลายลายต่อไปเป็นมุมว้ายเกี่ยวกะแล้วว้ายไปไหนว้ายตบเลยตบเลยเฮ้ยตบเลยตบเลยเอ้ยเขาบล็อกได้อีกแล้วอะ เกคนนี้บล็อกเก่งเหรอบล็อกเก่งเหรอต่อยเร็วนั่นแหละต่อยเออนั่นแหละอืมนี่ไงเราจับกินเลยจับตีจับตีจับใช้ไม้ไม้หน้าสามแบบไม้หน้าสามฟาดอ่ะเด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรมานี่สิมานี่ตีไม่โดนเลยแม่เหมือน ตีไม่โดนเลยวืดทุกดอกแล้วบอกว่าโดนทุกฮิตโอเคโดนแล้วเฮ้ยเขาอีกฮิตเขาอีกฮิตนี่ไงอุ้ยเขาบล็อกว่ะบล็อกเหรอบล็อกเหรอนี่ไงจับเชือดนี่ไงนอนลงไปเอ้ยเจเลตไกลายต่อไปคือแกเฮ้ยโอ้โหเขาฟันโดนว่ะเขาเล่นล็อกหลบเขาเล่นตามซ่อง วัยรุ่นตามซอกซอยเหรอวัยรุ่นตามซอกซอยเหรอไปไหนมานี่สิมานี่สิเดี๋ยวโดนพลังตบแปะชาร์จอ่ะเฮ้ยตบแปะชาร์จโอ้โหไม่โดนเดี๋ยวเหอะรู้จักเปล่าการละเล่นไว้เด็กอ่ะเล่นโดดยางกันไหมโดดยางอ่ะโดดยางก็เอาหนามเราไปก่อนละกันนี่ไงวิ่งไปไหนจ๊ะเชนเล็ดกายก่อนในนี้แกทำไว้แสบมากเลยนะรู้ตัวไหมเออโดนโดนเชนยิงเดี๋ยวไล่ต่อไปจะเป็นแกเชนรอบนี้ขอไล่เชนเล็ดกายก่อนเอาเอาไปไหนจ๊ะไปไหนอันนี้อันนี้นี่ดักทางถูกแต่ต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนตีไม่โดนด้วยเฮ้ยวิ่งใส่ฮุบปุ๊บนี่ไงโดนแล้วฮิตแรกต่อไปว่านี้ cooldown เสร็จแล้วนะ น่า cooldown เสร็จแล้วหรือเปล่า cooldown เสร็จแล้วหรือเปล่า cooldown เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ไงเอาจ้วงเอ้าไม่โดนไม่โดนนี่ไงจับเชือกเลยบีบคออืมไม่ได้บีบคอดีกระชากเอ้ยเจสเมื่อกี้แกทำไว้แสบมากเลยนะไปไหนจ๊ะมานี่สิมานี่สิจ้วงเลยเอาแลกกันถือว่าแลกกันคุ้มค่าหนีไปไหนหนีไปไหนเกี้ยวกาดแล้วนี่ไง John Doe เกี้ยวกาดจอห์นแม็กเกี้ยวกาดนี่ทิมเลยอืมลาก่อนไปไหนจ้าที่เหลืออยู่ไหนเอ่ยไหนสแกนหน่อยสิ กลางอาณาเขตอ๋ออยู่นี่เองโอ้อยู่นี่เองโอ้ยลาโหมคมโอ้โหโดนอีกแล้วอ่ะได้อย่างนี้ต้องเจอพลังหนาม ปล่อยหนามพิฆาตจ้าไม่โดนเลย ไม่โดนเลยไม่เป็นไรอ่ะเราไล่ต่อโอ้โหอยู่ข้างบนสองคนเหลือเวลาตั้งเกือบสามนาทีแน่โอ้โหสองคนนั้นจะไหวหรือไม่อะไรพุ่งชนไหมชนสิชนสิเพื่อนเอาบล็อกก่อเอาต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเหรอต่อยไม่โดนก็เสียไปแล้วต่อยไม่โดนก็เสียไปอุ้ยชนโดนชนโดนแต่แต่อันนี้โดนนะอุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะไม่โดนได้ไงอ่ะแป๊บนึงนะมานาหมด มานี่ไปไหนไอ้เกตเลือดเหลือครึ่งแล้วใช่ไหมสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เอาไงเอาวิ่งอ้อมไปนู่นเหรอได้เลยมาเราเล่นวิ่งไล่จับกันเถอะคิดว่าจะหนีผมพ้นเหรอ ผมก็ชอบเล่น John Doe นะอ้ายก็ main John Doe นะอ้ายไปไหนอ่ะ คิดว่าจะจุกพ้นเหรอถ้าจุกพ้นก็ยากหน่อยนะน้องเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะเอาวิ่งวิ่งสุดเนี่ยแล้วเราวิ่งไล่เอาบล็อกไม่โดนบล็อกไม่โดนก็จบเรียบร้อยจบชีพลาก่อนแผล เชสอยู่นู่นเหรอแป๊บนึงวางกับดักก่อนเขาน่าจะเล่นจุกตรงนี้แน่นอนเฮ้ยเดินมาหาเองด้วยมีปืนชัวร์นี่ไงยิงโดนยิงไม่ทะลุกำแพงนายมันยิงไม่ทะลุกำแพงเพื่อนเอ้ยไปไหนล่ะไปไหนทอยโชคเหรอติด weakness หรือเปล่าติด weakness หรือเปล่าติด weakness หรือเปล่านี่ไงโดนตบไปอะไรเอาติดติดเชื้อติดไวรัสติดไวรัสแล้วติดไวรัสนี่ไงโดนจ้วงอีกทีเอาไงเอาไงจบแล้วนะจบแล้วนะเอามานาเราหมดงั้นก็เอาหนามเราไปแล้วกันเฮ้ยดักดักทางปุ้มอุ้ยไม่โดนไม่โดนเลยอุ้ยโดนโดนโดนกับดักโดนกับดักโอเค โอเคมันติด slow มันติด slow เนี่ยจังหวะนี้แหละต้องวิ่งวิ่งไล่เชนไปไหนมาดิจ้วงย่อชิดจ้วงแทงย่อชิดจ้วงแทงนี่ไงแทงเลยอืมนี่ไงครูสอนมาว่าต้องย่อชิดจ้วงแทงเท่านั้นเข้าใจไหม ตามนั้น